ระปูเป็นสัติวา่าออกลูกหลายที่สุดเลยเห็นบอกเวลาเขาปูแขนเขาบาให้แพ้คือกระปูหน้าน่ะมึงไงจะมันจะโตลูกคนนะ่ะเต็มอายะอยู่หอดจักพันบ์มั้เหี้ยแต่ลูกนนะขามบักไงนังพี่น้องถ้าเบิง่งเดีอแทกกับเนี้วมือสลัดนี่เห็นบอกแทกใส่ประมาณจำจองนิ้วมือเนาะปกติเราเห็ดปวกทั่วไปไม่สีดอกประมาณเห็นเยอะ ว้าตย,ยมเดียวนึงกจกกนมาบึงเด้น่าะส,สบายดีพี่น้องฝนตกแล้วแหละเฮ็ดออกเสือบอดำหน้าอยู่แต่ว่าเห็นขาเจ้าเก็บอาเฮ็ดในหน้านี่ดูเชเรียนไปบึงปะแแลนแลน่แล <laughs> เห็นเยอะอย่าบอกน้าหมาเบิ่งเลยบ่มีเห็ดเห็นเยอะว้ายด้ยมเดียวนึงจาเลยมาเบิ้งนี่น่นี่นนี่นี่น่นี่นี่นี่นนีจะง่น่นี่นี่ี่นี่น่นนี่นี่นี่น่นนี่นี่น้ำนี่น่ มพ,พี่น้องก็เยบ็บจนมุนเบอร์เทสนะเมษาเอาในหยาดกันชาวแยเรามาเก็บน้ำเจานี่นะมุนเบอร์เทสบอกถ้าเก็เบรับเก้า,กามีกระเมนนมีกระเมน มีกระแมนแเย่ลแล้วแกไปปลวงแล้วเย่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 ปไปเอากระตามมา่ายไม่ใช่ทําไมเย่เย่เย่นี่นี่น,นี่พี่น้องเห็ดอันนี้เป็นยังเขาคือหมักเค็มพี่น้องมันเป็นเห็ดที่มูใหญ่แล้วก็ราคาแพงขายนี่นะอันนี้โลละสามร้อยบาทฮะแซ่บบ่แซ่บบ่นนั่แหละประมาณจ้ะนี่แม่แบบ เฮ็ดอันนี้แล้วพายกันพายได้กับได้คายพ่อก็เลยเป็นสีสื่อเสียงโด่งดังว่ะเฮ็ดปวกจะเก็บมังกดกันเฮ็ดปวกนะพายก็อยากเก็บ,บากมาเด้อพี่น้องมาเก็บเฮ็ดปวกดำหน้ากับบริพักบริพนได้ยากมาหาจริงๆแล้วเป็นช่วนที่ว่าหยียดกระโตัวตอนนี้มังแม่เขาจะหยียดเป็นหมุน,นเพื่อมาล้ำเก่าพวนโอ้ยแม่เก็บเราจริงเราไม่ทำนี่หยเห็ดเนี่ยออกอยู่ ดอกสำข็มอันนี้เป็นเห็ดปวกจิกเนาะน,นี่พี่น้องโอหยกระจะเยอะจนหมุนหมดเห็ดอันนี้มันแพงพี่น้องไปแต่หมักหาถ้ามันมันออกอะมันออกเป็นเห็ดมูใหญ่ออกไลยออกจนแบบเก็บทั่วป่าหมดอันนี้ก็ออกหมอนอันก็ไม่โตตำป่าตำดง มาโยงบอกินมันนเราไ่น้อยก็ใครเนียอยูเก็บแบบใจเย็นนเด่นขึ้นากระนันละโอ้เห็ดอันานใหญ่ได้เยอยู่ได้เหนผมนังก้มไงผมแบบน้อยทำเค็ม ยังบร่ได้พอแกงถ้ามันได้ปวกแกงมัเลือดล่ะเลือแเียกเดี๋หน่อยดูไทำไปเทียบกันนิ้วมือนิ้วก้่อยป้าพี่น้องหลาะหาบงก่กนจักวัสิมานอยู่แต่ตงนี้นะกเห็นกบพี่น้องจำได้เลยเอาคือจำง่ายแ ก้อเจะยิ oh, i, <c ười> ่งต e ัวใ่ดิพี่น้องโอ้บใหญ่แล้วเนาะเขดีอันก็จะไปย่างปุ่นไปที่หัว phố เต็มหิงหหน่อยเวลาเิ่งห้างมาลนสิโดดน้ำเอ้ย่นได้เขากาะซฟีจับดีนีพี่น้องโอ้ยนสียหนาแลวกินตัวข้าวกินกระปุกน่ะไม่ไปเินถมัยก่อ บายบายใจเวทแตกคุณก็จังเอาบน <c oughs> นับบองดูพี่น้องจากโตนี่นะไข่กับลูกกระปูเหมือนไข,นะข่เนาะกระปูเป็นสัตว์ที่ว่าออกลูกหลายที่สุดเลยเห็น <c oughs> บอกเวลาเขาผูกแขนเกระปให้แพ้คือกระปูหน้าน,ะน,นี่เมื่ีไยจะเป็นจากโตล,ลูกคนนะ่ะเต็มอายะเยู่หอดประจักพันนี่บริเฮียเดือนะไปในท้องแม่เลยอ่ะที่ างออกหน้าคอยนำล้นว้าวจึงสิบรายเห็ดปวกไงคะเห็ดปวกหน่อยเซร์อะไรแน้งามงามพี่น้องเห็ดปวกไก่หน่อยเซรละแหวนพ้นสุนไปบดละบอนสเวยไมีแต่ว่างามเออมันกำลังกำลังจุ่มเดี่ยพี่น้องมันจะเห็นเห็ดปวกอย่างนี้จุ่ม นี่อันนี้ให้ปัวกก่น่อยน้ามเลยเอ๊อันน่าจะออกนอกนนอประมาณสามพดอกปัดไหลดิพี่น้องหอมๆเลยพอดีงามพอดีงาม้นเหี่ไหลม่ไข่ในเห็นอัน มีไข่จะคือไข่ให้ละงกไข่มนเน่วประมาณเป็นพันเลยนี่นะพี่น้องน้องโอ้พี่น้องแนวกินเที่ยงอนะ่ะข้าวจาว่าเห็ดละงกเห็ดปวกออกบานสลัดกับออกร้ายขนาดเห็ดปวกหน่อยหยุดหน่นอยก็ห้่องแห้งเีหรอเนี่ยดอกหนึ่งนะมีเป็นพันเอ้ยจุ่มหนึ่งมีเป็นพันแล้วพวกเนี้ย บึงเนี่ยนี่เป็นี้งไงครัมือวานนี่นะือสิง,งามเนาะตระแหน่ตงตะแหน่งทำพากับมาเก็บมันเปลือยไปเลยท่านเอาบุหรี่สองเก็บเห็ดปวงหน่อยก็ได้เห็ดปวงใหญ่ด้พี่น้องบัตรฉันจะเอิ่อหนึ่งเ,เห็ดยงังไงเบิ่งเรื่องราห้เบิ่งใกล้บ้านสลัดเป็นเห็ดตัดพน เอ็ดอันนี้นะผนตัวแห้งๆแล้วมันเสียออกอืมตกแห้งแล้วผลออกรดนี่ก็ได้เกืบอบพนทางนั้นก็มีบ่อดอกบกไงหนึ่งแมะอัะนนี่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 แนะมจะเห็นแล้วนี่ ดอกไงดิคือดอกที่ต้นนี้มันดอกไงกลดเท็ดปวดเลยป๋อดอกมันไงอุ้ยงามดีแต่บางหลักจะเก็บให้เพิ่งตากรอบอยู่ตากรอบอยู่อึ๊บอึ๊บนี่เห็นบ่อขามันปอดดิสองอยู่มือเลยเบิร์แล้วแ่ะดูแม่ได้เยังงามดี ไปแกงเสร็จแล้วไหมไปปนกินกระซบ่บนี่ได้สามสี่ดอกพอนเดียวพนขางเพียงท้างนี้แหละน,นีแต่พลล้าง้ำมันก่อนแต่งเสียไปล้าง้ำกอกเพราะว่าดินมันลายว้าวขามบังไงหนึ่งพี่น้องถ้าเบิงด์ดแทกกับนิ้วมือสลัดนี่เห็นบ่แทกใส่ ประมาณจำจองนิ้วมือเนาะปกติเราเห็ดปวกทั่วไปไมันสีดอกประมาณสัมนี้ใหญ่สุดแต่วันนี้เห็ดตาโพนบางดอกนี่เห็ดตาดอกสีอนาสีน้ำตาลเนาะเห็ดตาโพนะหนางัวนะโอ้ยเก็บเถื่อนหนึ่งเลดอกนี้จำกระปัน้นพอดีเต็มกระตาใหญ่อันนี้ก็เห็ดปวกนะพี่น้องเพราะว่ามันเกิดมาจากทางปวกแต่ว่าเห็ดอันนี้มันสีออกบโบลายคืเห็ดปวก ออกบอลละพ่นละสามสี่ดอกพ่นละสองดอกตัว่ามันดอกใหญ่จีบ่นไม่เสียบแต่กาวนั้นลายยังน่าก็ออกอันนี้เก็บเอาเห็ดไปกับเก็บเอาเห็ดแต่น้อยเดียวหนึ่งวาใส่แกงน้ำใหม่จะเก็บผักอันยังน้ำใหม่อุ๊บใส่แกงอันนี้น้ำใหม่เนาะกับว่าไปกินดูได้กินตั้งแต่ถ่ายคลิปคุณแล้วก็กินตอนนี้

ที่เจ้าแปมันัที่เจ้าแปมนกระถั่วมันเปนอนนาบ่ฮะนอนนาบอม่เีแมวอันคนเสืมานอนนาหัวมันชิเหลวดิตัวมอนี้มันที่เจ้าเบเจ้าเหาบกวแต่ือถวน้ามันถ่วสุดท้ายมาก็เจ้าแปเก็บพี่น้องสลัดบฮินะกันเย็ โซเปยัมีจีดบักลอยมันอยู B ่ในหนามันก็บอยังไม่ต้เหนเบื่อโมือจีและมือของผู้สาวมันออกบันนะบบงงามพี่นอกเลยดิบอัแห้งนี้เหลอคนกระดมเบิ่งหนาโซเป้หน้าสลัดแห้งกระติกเบย้งห้เบิ่งไก่ มันดำหน้าแหละมันดำนคือห้องอ่กว่าแกบ่เป็นยังรพี่น้องีวิตแบบนี้แหละมันอิสตาดีเมื่อยอยู่หนวอยู่อยากเป็นลมอยู่กันดารแล้วแล้วก็มีแฮงประมาณสามมือคือบ่อกกาะหวานบอกว่าสามมือคู่มือจังแล้วก็สามมือแหละเก็บใบหยอดมะกอือไปใส่แกงเราใหม่พี่น้อง พี่แมวมันเด็ดแล้วมันแตกหยอดเด็ดตัวหยอดมันจูงนะคะเอาตัวต่ำมันมีขี้ดินเกาเอิญมาหยอดยังก็เฮ้ยออมบวบบอนึกแต่ยังอิงมาหน่อยนะสวนกล้วยหยอดงามงามเลยก็ใบนะปุ่มตรงนี้ ใช่ตอนนี้นำาบดังพี่น้องบอกว่าสาหรับใส่โซลาเซลก็ได้น,ะนำาบดังในนานะใส่ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าหน่านมันอยู่ไกลบ้า,บานเวลาใส่แล้ลวแลวคันโมมีพนนอนเผาลแล้วก็เขาต้องหลักเอาแนวนอนเลยเขาจะติดตั้งแบบไดบอกหน้านอยู่ไกลบ้านประมาณ1กิโลเมตรคันหน้าติดบ้านนะใครแน,น่อยู่ก็เลยปวดใส่น้ำเขาจากเทื่อพี่น้องแซาแปะกำลังใส่พามาเออ อุกเขาเลยพี่น้องเลยขึ้นมา,ลนาแล้วก็หาเราอยู่เรากินเอง <c oughs> พีนงนงน่น้องหลังเห็ดแลามาเบิองน้ำใหม่ซีมือรองสะพายกันแกงเราก็มาแล้วนี่ยขึ้นมาตัเนียงตัะกเนียงไปกําพี่น้องเอามาปิ้งแล้วบนงงแกงเจนน้อใหม่ดอกเอาให้พ่อก,กิน <c oughs> เอาเลยใส่แกงให้พ่อใส่แกงเปื่อยขนาดล่างก็ยังเปื่อยเลย เอ๊ยดูสองำดอกหอมเลหอมไปจนหอดเทียงอื่นสิงเห็ดตับเถาะาเริื่องอา้งเงสิงห็ดพอชีมึงดูหอมหอมตาห่หอมอเดะไรหอมโพท่านกินถ้าเก็บเห็ดตับใหญ่หวาเห็เอ้ยเก็บเห็ดตับหน่อยไป่เห็ดไง ที่สื้อมาได้พยอไวหรือละแล้วำเองตาบ่บ่อบ่อ,อ,อ,อกินมึงดูขอเพี้ยนเ<อ>ด้พี่น้องขอเขอเพียนเด้อขเพี้พี่น้อง,อ,อ,งอือคือบานแช่ไมานมาได้พี่นองกินข้าวนานแล้วตอนนี้นะซ้ำกันเบิดประวัติจะเป็นผู้ยิงหรือผู้ชา้ เปล่าเด้อพี่น้องหน้าดำยืดแต่ว่าใจบอดำนขนาดผู่ปไปในล่งหน้ายัางดำนะดำมาติเกิดนี่ขนาดดำเหมือนกันแ่เสียอยู่เหตตาใครกินหรออยากกินอยู่อย่างกูซื้อกล่องหายอ<น>าชีพละดอกหนึ่งดอกใหญ่ผอมมัหมนหวาน,วนอ่ะก,กินอย่าก,การลิ้นเด้ เกือป่าสีหาเห็นมยุ่งกบตาโตผุแสบบงเอ้ยนงกินข้าอแม่เราเห็นไพิรตักมากินข้าวที่พี่น้องเกหัวแสบดูมาแสบมึงพี่น้องได้กินไรก็มมงได้กเด็กแกมซำน้องเอซำลานี่พี่น้องแกมมึง น่ากินมั้งน่ากเคยจักดอกนะยำเป็นใช่ไหมนั่นหวานแล้วมันน้ำกินไดหวานนางกลมพี่น้องจื่อสลัดได้โยกกินเขาแล้วละนอนพักผ่อนพี่น้องเลยเพราะว่าพักผ่อนเอาแห้งมันเมื่อยแห้งตรงนน่ะสลัดส่วนนี้เปลี่ยนไปหมดเลยอย่าลืมเด้ออย่าลืมกันถึงสีหนาสิเปลี่ยนแต่ว่าคนก็ยังคือเก่าอยู่ กินเขาอิ่มแล้วพี่น้องนอนเหยียดล้างล้วนักหน่อยแล้วเมื่อยเมื่อยไปเศ้ามามเมื่อยแต่ละมือนะมาหน้าตเตะเศร้าๆแล้วก็เมื่อยก็เมื่อยโบยเห็นหงเลยพี่น้องเยเวลาผักก่อนนี่นอนตั้งแต่โมแลงตื่นแต่เด็กเนาะบอกเลยว่าซิวขึ้นเต็มหนาาเมื่อยโซงนี้ยหนาดำขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เป็นห่วงพอกันมคลิปหนาสำหรับคลิป เห็ดจักเม็นเห็ดยังเม็นยาพี่น้องบระดับนาแหล่สิไปสอบค้าใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ละบนอนก่อนเด้อทุกคนนอนอยันหลังก่อนไปแล้วพอกลับมาคลิปหนาคอยดำนาแหลวายอยากแหลวายหนาเปลี่ยนซีเบิดละมือก็เปลี่ยนเบิดต้างพูดไดอยากได้ผิวดำนำะมาดำนาเนี่ยดำแน่นอนเลยบายบาย,าบายาทุกคนจุนเจ้าชิญานก้อยบาย๊ายบายจนหมดถือมาดำนาซอยเในเด้อทุกคน ຂ่อยจนเปลี่ยนแต่แบบอืいい้มันแผนีบ